เราจะผมแดงกันนะ เอารีบไปไหนอะ เอารีบไปไหน
หนูแย่ ไม่นอนมา8 วัน
อืม เจ๋งลาลีมาแล้วอ่ะ
มาลิ
กาชา
ก็จะ
อุ้ยมีของกินด้วยเฮียซื้อมาจากไหนเนี่ยหิวชิบหายเลย
แซลมอน
แมวซ่อน ตอนนี้มันจะมีอะไรให้กินดีวะ
อืม
นี่แมวมาม่าลิฟต์เกือบค้าง
มองหาใครอยู่ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นู่น
กดตอนแรกกดชั้น
เหมือนมองไม่เห็น
เออใครวะ
ไม่ จิตใจเขาจะเข้าไปข้างใน ใช่เขาคิดว่าพี่ปักอยู่ข้างใน
เฮ้ยทำไม skin สวยจังอ๋อ skin ฟรี
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็เพราะเธอจากไปแล้ว
ทำเถอะนี้ เราเหนื่อยแล้ว
ครับอะไรนี่บอกพี่ทำไม
รีบจัง
ไอ้ย <laughs> จริงไหมเนี่ย โอ้โห
Tulin? He's like my brother. If you want to teach him a lesson,
ตัวละครมันเท่ จังวะ
you'll have to pay.
อ๋อมันคาเหรอ อ้าวพังเหรอ
อะไร
ทำไมไม่ยังกลับ ยัง
ละครเท่มาก
เรียนก่อน
Rivers always
โอ้โหท่า warp ยังเท่
My blades move mountains.
ใช่เนอะอันนั้นก็สวยกิกซี่ใช่ไหมสวยจัดเลยนั้นน่ะเดี๋ยวไปเล่นด้วยเปลี่ยนไปเล่น mage ละ
อุ้ยเหี้ยกันดั้ม
กันน้ำ Mobile Suit อ่ะ พอเขาจะเลิก ROV กันนี่คือเขาให้เล่น skin ฟรีเยอะมาก
เหี้ย skin ฟรีอะไร
อืมไม่ให้จริง
The stars shine in my blades.
ไม่ใช่มันเป็นรู ตกใจตกใจ เดี๋ยว
Swift as a shadow!
จ้า
ชาร์จอยู่
เอ้าชาร์จได้ไงอ่ะ
Wireless charging
อ๋อเลย charging เหรอ
ไงล่ะ
เอ้ยเท่อะ
ชาร์จกับตัวหนูเอง
โอ้โหแปลว่าเรามีไฟฟ้าสถิตเออ ซัดซัด
For my brethren.
ใช่เป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจ
เฮ้ย skill สองมันแบบต่างกันด้วยนะ
ใช่มันต่างหมดเลยอันนั้นอ่ะ เปลี่ยนมันเป็น skin ที่เปลี่ยนทุกอย่าง ยกเว้นเปลี่ยนคนที่เรารัก
You can't escape! Tulin? He's like my brother. If you want to teach him a lesson, you'll have to pay.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ยชิบหายแล้ว
First blood.
เฮ้ยชิบหายโดนโอ้โห
โจมตี
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ไม่น่าเลยใช่ใช่ครับ
Enemy double kill.
ลูกนี้เก็บ ulti ไว้ดีกว่า
No sense standing around.
พี่หิวข้าวไหมอะไรกินกันเถอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพิ่งกินไปพอดี ใช่ใช่ไม่จริงๆนั่งทำงานด้วยแหละ เล่นเกมด้วย
Enemy ultimate.
ไกลมือถือ
An enemy has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Mountains. Rivers always meet the sea.
ตาย
Rivers always meet the sea. So it will be with you
เลย
and me.
ไม่ได้เก็บมังกรสักที เลือดโคตรน้อยเลยมุหลาด
อีกซี่เล่นไง
ไปข้างบนข้างบน
The stars.
An ally has been defeated.
ไม่ถนัด
แล้วทำไมเธอต้องเล่น mage
ทำไมอะ
สาย mage แย่งสมาคมผู้หญิงเล่น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จิมหายแล้ว
ปลาไหลเลือดเต็มแล้วเต็มเลย
Swift as a shadow.
อืม
Cut down the world.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยอดคิกซี่
Defeated.
พี่แบน
มาแล้วมาช่วยแล้ว
Defeated. You have defeated an enemy.
อย่าไปตีแรงๆมัน
Cold as steel. I'll cut down the sky. 6 feet of steel are my only friends.
Dragon has been defeated. แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed.
โอ้โห โดน ไม่ใช่โดน แต่ว่ามันก็จะแย่งแหละแต่มันเจ็บมากเลย
ตีไหนกระโปรง FC เหรอ
อืมพี่ตี
ตีกระโปรง FC
พี่ตีหิต
An ally has been defeated.
เอ้า ทำหลอกล่อมัน
Ultimate.
ตีหิตอะไร
อันนั้นเขา
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
พี่ไอบอกว่าได้เงินมาส่วนหนึ่งก็เลย
Cold as steel. I'll cut down the sky.
ของมาคนเดียวหมดเลย
Swift as a shadow.
ไม่ถึงว่ะ
He's like my
เฮ้ยจิบหายแล้วใครส่ง TikTok มา โอ้ยอย่าอย่าครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีป้องกัน
โอ้โอ้
Right.
เฮ้ยปลาไหลมันไอ้นี่แล้วคุณผู้ชม ทุกคนคุณผู้ชมดูสิครับ เฮ้ย <laughs> มีแมวยา เป็นคนไม่บิดแจ้ง
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้ปิด
These swords have cut down
ไม่ได้ปิดแค่มัน ไม่แจ้งเตือน
มันแจ้งเตือนอยู่
dragons.
16
I'll cut down the sky!
เหมือนเดิมเลย
อายะ จีบหญิงเก่งจังวะ
พูดอย่างนี้ทุกคนเลย
เออไปแซวเขาหน้าเหมือน16
I'll cut down the world!
มียุงต้องมีแมวหรือเปล่า
ไม่มี ยุงมีบอ
โอ้ยอย่าแรง
โอ้ยเธออยู่
นั่นคือยุงจริงเหรอ
นี่เบน
My blades move mountains.
โอ๊ย อ๋อ
เป็นเสียงเหมือนตอนโดนเย็ดเลย
เอา
รู้ได้ไงเคยอยู่กับพี่เบน
<laughs> โอ้ยปลาหมึก
An enemy has been defeated.
ไอชิบหาย
An ally has been defeated.
พุ่มไม้ด้วย
อ๋ออ๋อ ฟันไม่โดนสักตัวด้วยนะ
Ally has been defeated.
Rivers always meet the sea.
An enemy has been defeated.
เฮ้ย กำลังจะเข้ามาลาดเลยอ่ะ มิทันมิทัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สุดยอด นี่เป็นไง
Enemy has been defeated.
ไม่โดนสัก assist
Rivers always meet the sea.
เลือดเหลือกระปิด
อยากจะเชื่อ
So it will be
เต็มกลับบ้าน
with you and me.
เก่ง
อืมความหิวเป็นลาภอันประเสริฐ
อ๋อไอผิง
แต่ถ้าเธอเตลิด
6 feet of steel are my only friends.
ก็ไม่ให้พบกับเราอะไรวะ
อย่างนี้
<laughs>
ตื่นมาซ้อมจริงดิ ถ้าฉันตื่นมาซ้อมฉันจะไม่หรือว่าฉันไม่ได้หยุด
เฮ้ยปลาหมึกอยากกินพอดีเลยทะเลอาหารทะเล
ก็พักผ่อนไปดี
เล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย
Cold as steel!
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่ได้สักตัว
Double kill.
เฮ้ยปลาไหลล่าง
เฮ้ยปลาไหลล้าง เนาะ
Rivers always meet the sea. So it will be
ที่แบบ แน่นๆ
with you
Tower has been destroyed.
and me.
ไม่ได้หยุดเหรอไม่หยุดเหรอ
เฮ้ยปลาไหลไอเวน
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Your team has
โอ้โหมันเอาไอ้นี่มาด้วย อะไรแล้ววะ
Your tower has been destroyed.
ไอเคียว นึกว่า skill ฝั่งตรงข้ามทุกทีเลย
Stay down!
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้เล่นมูหลาดยังไงให้ legendary วะเบื่อจัง
Your team has destroyed a tower. Ace.
มาเต้นตายโมโม
I'll cut down the sky!
ไม่ของเดลสิโอ้ยพี่ไม่กินเยอะขนาดกินตั้งแต่6 โมงอ่ะเร็วมันกินไม่หมด
เก็บทองไปกิน
Swift as a shadow!
ฮะ
ไม่เจ้านั้นกินกันบ่อยแล้ว
อืม กินอะไร
รู้หมดแล้ว
ไม่เธอก็กินพี่เฟรมไปก่อน
เอา
ไม่เอากิน
เหนียว
เหนียวหมดแล้ว ไอ้เจ้านั้นครัวใหญ่ไปกินไม่ลง
อายะอืม
ขับปาก
ได้ไง
เห็น
โอ้ยไม่เล็กผมไม่เล็กนะครับต้องไปพิสูจน์
Makes right.
An ally has been defeated.
You can't escape!
ทำอะไรไม่ได้หรอกเจอมูหลาดอันดับ7ของ ตำบลบ่อยาไอ้อีกแล้วไอ้ เวนนี่
Rivers always meet the sea,
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ไอ้ปลาไหล
so it will be with you and me.
ได้เลยจ้ะ
ยกเลิกเราเรียกอีกรอบแล้วเรา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เนี่ยลาลียังไม่เรียกก็ยกเลิกอีกรอบนึงเดี๋ยวจ่ายค่าธรรมเนียมให้ เอามาแล้วเอามาตรงนี้แล้ว
โอ้โหปลาไหล
เนาะ คนที่ทรมานผมเก่งที่สุดคือคนนี้ครับ
เธอก็รีบเรียก
บ๊ายบาย
ไปก่อน
ใช่
ลงแล้วลงแล้วค่ะลดลงแล้ว
เฮ้ยถ้ารถลงง่ายจัง
ใช่
You can't escape!
<laughs>
เธอกลับบ้านดี
เฮ้ยจิบหายแล้วช่วยด้วย ปลาหมึกปลาหมึก
ๆเดี๋ยวรอดักฟันให้นะ
ไม่ไหวแล้วสาฟันตั้งนาน
6 feet of steel are my only friends.
พี่มาก่อน ไม่ได้วันนี้ไปดีกว่า
ไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ยมีเกิดแล้วนี่เกิดหรือเคียววะปลาไหล เคียว
เฮ้ยสู้เลยสู้เลย จ๋า ฮะไม่มีไม่มีกล้อง
ไม่มี
ทำอะไรเลยทำเลยทำเลย
อยากทำแล้วทำเลย
Rivers always meet the sea,
อยากทำอะไรก็ทำ
ฝั่งนู้นไม่สนใจหรอก
so it will be with you and me.
จะทำแล้วทำเลย
มีแต่กล้องนอกข้างนอกอ่ะกล้องสี่ห้าตัวที่เป็นคนอ่ะอืม
ทำไปเลย
Down.
พิกซี่มันอันติมันลงแค่4
ใช่มันน้อย
Legendary!
หุ้ยชิบหายโดนซ่อน
An ally has been defeated.
จะบ้า โดนซ่อน
คิวก่อน
Enemy double kill!
ชิบหายละเฮ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
An enemy has been defeated. Double kill!
อืม ไอชิบหายนะเราแพ้แล้ว โอ้ โหไม่ถอย
Rivers always meet the sea, so it will be
แล้วมันทำทั้ง วันเลย
with you
ดีดีฮายาเตะมาพอดี
and me.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอ้า ปลาไหลลอยป้อมที่มันลอยทั้งวันเลยไม่มีใครเข้าเองเลย <laughs> เอ้ยเนียนจริงเนียนจริงเหมือนเราสู้กันอยู่แม่งปลาไหลไล่ฟันอย่างเดียวเลย
อะไรไม่เนียน พี่กับสกายจะไปพี่กับพี่สกายจะไปกินข้าวปะ
กินข้าวไหนอ่ะ
ไม่รู้อะ
พี่ไม่รู้อ่ะ
หิวอะ
พี่ไม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอ
I can't fix it,
โอ้ โห MVP ไปก็เท่านั้นแหละ
but my swords will.
อุ้ยเนี่ยทีนี้ดูดี คืนนี้ดีคืนนี้ดี
โอ้โหอะไรวะ
อันนี้
เซ็งชิบเป่ง
ไม่ได้ถึงได้แค่6 โมง
โอ้โห
ถึงแล้วนี่ไหนล่ะ
อยากดูหน้าสักหนึ่งแมตช์บัตเตอร์โนหนึ่ง